สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โม อมีนา เล่าน้ำตาคลอ แตงโม เข้าฝันในสภาพนี้ โม อมีนา เล่าแตงโมเข้าฝัน เรียกได้ว่าเป็นคนที่สนิทกับดาราสาวแตงโมนิดา และยังติดตามคดีอยู่เรื่อยมาสำหรับสาวโม อมีนา ล่าสุดได้เล่าในรายการไทยรัฐทอล์กถึงความเสียใจ และ sixth sense ของตัวเองไม่สามารถใช้กับแตงโมนิดาได้ เล่าถึงความฝันที่ฝันถึงแตงโม โดยโม อมีนาเผยว่าหนูเป็นคนมีเซนส์มองเห็นว่าใครจะถึงฆาต แต่ทำไมไม่เห็นของพี่แตงโมนิดา เสียใจมากทั้งที่เราเจอกันบ่อยมากช่วงต้นปีที่ผ่านมา เคยฝันถึงพี่เขานะคะ ฝันว่าหนูไปงานไหนไม่ทราบ เห็นเขามาในลุคหน้าใสๆทำผมเบาๆ เราบอกเขาตอนยังมีชีวิตอยู่ ชอบพี่ในลุคแบบนี้มาก เขามาในฝันด้วยลุคนี้เลย มายิ้มให้ แล้วหนูก็ไปกอด เหมือนสุนัขเห็นเจ้าของ ฟัดจนล้มลงไปเลย อารมณ์พี่โมบอกว่าพอแล้วพอแล้ว กอดกอดหอมหอมกันอยู่แบบนั้น ในความฝันคือหนูไม่ได้พูดอะไรเลย รู้แค่ว่าหนูคิดถึงอย่างเดียวเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ